สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องเล่าจากชาดกมาฝากกันอีกแล้วครับ เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่จะทำให้เราได้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของความดี และแรงศรัทธา ว่าสามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่น่าทึ่งได้อย่างไร เคยได้ยินเรื่องคนเดินบนน้ำได้ไหมครับ เรื่องราวที่เราจะเล่ากันวันนี้ มีที่มาที่ไปแบบนั้นเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ณ วัดพระเชตวันมหาวิหาร และที่นั่นเองครับ ได้เกิดเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ขึ้น ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องเล่าทั้งหมดนี้ ครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรก ปาฏิหาริย์แห่งศรัทธา เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากปาฏิหาริย์ที่น่าทึ่งในยุคของพระพุทธองค์เอง ซึ่งเหตุการณ์นี้เองครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้พระองค์ทรงเล่าเรื่องราวในอดีตชาติให้เราได้ฟังกัน เรื่องก็คือมีอุบาสกท่านหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆเลย เย็นวันหนึ่งเนี่ยท่านก็ตั้งใจจะไปฟังธรรมที่วัดพระเชตวัน แต่ว่าพอไปถึงริมแม่น้ำอจิรวดีอ้าวเรือเที่ยวสุดท้ายออกไปแล้วสิครับ ทีนี้จะข้ามไปได้ยังไงล่ะ แต่แทนที่จะยอมแพ้นะครับ สิ่งที่อุบาสกท่านนี้ทำโอ้โห ไม่ธรรมดาเลย ท่านหลับตาลง แล้วก็น้อมนึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า นึกด้วยใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขความปีติ แล้วก็ก้าวเท้าลงไปบนผิวน้ำเลยครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เท้าของท่านไม่จมลงไปเลย ท่านเดินไปบนน้ำได้ เหมือนกับว่ากำลังเดินอยู่บนพื้นดินธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ พอเดินไปได้สักกลางแม่น้ำดันมีคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามา แวบนั้นเอง จิตใจที่เคยตั้งมั่นก็เกิดหวั่นไหวขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วเท้าท่านก็เริ่มจมลงไปในน้ำครับ แต่ท่านก็มีสติ รีบดึงใจกลับมานึกถึงพระพุทธคุณให้แน่วแน่อีกครั้ง แล้วทางเดินบนน้ำก็กลับมาปรากฏอีกครั้งครับ สุดท้ายท่านก็เดินข้ามฝั่งไปถึงวัดพระเชตวันอย่างปลอดภัย น่าทึ่งจริง ๆ พอไปถึงวัดแล้วได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เรื่องราวต่อจากนี้แหละครับ ที่จะพาเราย้อนกลับไปสู่อดีตการ เพื่อฟังเรื่องเล่าที่เป็นต้นเรื่องของปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ พอพระศาสดาทรงทักทาย อุบาสกก็กราบทูลเลยครับว่าข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์ตั้งปีติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จึงมีที่พึ่งเหนือหลังน้ำผนึงเดินบนแผ่นดิน ก็คือเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยครับว่าที่เดินข้ามแม่น้ำมาได้เนี่ยก็เพราะอาศัยการระลึกถึงพระพุทธคุณเป็นกำลังใจล้วนๆเลย พอได้ฟังแบบนั้น พระศาสดาก็เลยตรัสว่า โอ้โห การที่ศรัทธามันมีพลังคุ้มครองได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เพิ่งจะเคยเกิดขึ้นนะ แม้แต่ในอดีตการนานมาแล้ว ก็เคยมีคนที่รอดจากภัยอันตรายใหญ่หลวงมาได้ เพราะอาศัยคุณธรรมกับศรัทธานี่แหละ ว่าแล้วพระองค์ก็เลยทรงเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่งให้ฟัง
เอาละครับ ทีนี้เราจะย้อนอดีตไปพร้อม ๆ กันเลยสู่เรื่องราวในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามวกัสสปะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ มีอุบาสกท่านหนึ่ง ท่านเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์มาก ท่านได้ลงเรือเดินทางไปกับช่างตัดผมคนหนึ่ง ซึ่งภรรยาของช่างตัดผมเนี่ยก็ฝากฝังให้ท่านอุบาสกช่วยดูแลสามีให้ด้วย แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้มันไม่ราบรื่นเลยครับ พอออกเรือไปได้ 7 วันเท่านั้นแหละ พายุเข้า เรือแตกครับ อับปางลงกลางทะเลเลย เหลือรอดชีวิตมาแค่2คน คืออุบาสกกับช่างตัดผม ที่เกาะแผ่นไม้ลอยคอไปจนถึงเกาะร้างแห่ง และบนเกาะร้างที่ไม่มีใครเลยนี่แหละครับ ที่ศีลธรรมในใจของคนทั้งสองกำลังจะถูกทดสอบครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต คือบนเกาะเนี่ยมันก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดใช่ไหมครับ ช่างตัดผมก็เลยตัดสินใจฆ่านกที่อยู่บนเกาะเพื่อเอามันมาย่างกิน แล้วก็ยังชวนอุบาสกให้มากินด้วยกัน แต่อุบาสกปฏิเสธทันทีเลยครับ ท่านบอกว่าทำไม่ได้ เพราะท่านรักษาศีลข้อไม่ฆ่าสัตว์ ท่านคิดว่าในสถานการณ์แบบนี้ที่พึ่งอย่างอื่นมันไม่มีแล้ว เหลือแค่พระรัตนตรัยเท่านั้น ท่านก็เลยตั้งจิตระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์อย่างแน่วแน่ ไม่ยอมทำผิดศีลเด็ดขาด
แล้วการตัดสินใจที่แน่วแน่นี่แหละครับ การยึดมั่นในความดีท่ามกลางความสิ้นหวัง มันแนะนำไปสู่ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกครับ
ด้วยพลังแห่งศีลที่อุบาสิการรักษาไว้นั่นเองนะครับ อยู่ๆก็มีเรือทิพย์ลำหนึ่งปรากฏขึ้นที่ชายฝั่ง เป็นเรือที่สวยงามมาก ประดับด้วยแก้ว7อย่าง เสากระโดงเป็นแก้วมณี ใบเรือเป็นทอง เชือกเป็นเงิน คือเป็นเรือที่ไม่ใช่เรือธรรมดาแน่นอน แล้วบนเรือก็มีนายท้ายเรือคนหนึ่งรออยู่ ซึ่งก็คือเทวดาที่จำแลงกายมานั่นเองครับ
นายท้ายเรือคนนั้นก็ประกาศเสียงดังเลยครับว่า เรือลำนี้มารับผู้มีศีลเท่านั้น พออุบาสกได้ยินก็ดีใจ แล้วก็ชวนช่างตัดผมให้ขึ้นเรือไปด้วยกัน แต่เทวดากลับบอกว่าให้ขึ้นได้แค่ท่านคนเดียว ส่วนสหายของท่านนั้นเขาไม่มีศีลขึ้นเรือลำนี้ไม่ได้
พอได้ยินแบบนั้นอุบาสกทำยังไงรู้ไหมครับ ท่านไม่ได้ทิ้งเพื่อนนะครับ ด้วยความเมตตาท่านประกาศเจตนาของท่านออกไปเลยว่า ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญ บุญกุศลทั้งหมดที่เคยทำมา ไม่ว่าจะจากการให้ทาน การรักษาศีล หรือการภาวนา ขอยกบุญทั้งหมดนี้ให้กับสหายช่างตัดผมของข้าพเจ้า เป็นการแบ่งปันความดีของตัวเองให้คนอื่นนั่นแหละครับ
แล้วผลของความเมตตาเนี่ยมันน่าอัศจรรย์จริงๆครับ พอช่างตัดผมได้ยิน เขาก็เปล่งวาจาอนุโมทนาพูดว่า สาธุ แค่นั้นแหละครับ เทวดาก็ยอมให้ทั้งสองคนขึ้นเรือไปด้วยกันเลย สุดท้ายทั้งคู่ก็เดินทางข้ามมหาสมุทรไปถึงเมืองพาราณสีได้อย่างปลอดภัย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เทวดายังมอบทรัพย์สมบัติให้ทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายต่อไปอีกด้วย จากเรื่องราวปาฏิหาริย์ทั้งสองเรื่อง ทั้งเรื่องของอุบาสกในสมัยพุทธกาลและเรื่องในอดีตชาติ มันมีข้อคิดอะไรดีๆ ที่เราสามารถเก็บมาใช้ในชีวิตได้บ้าง เรามาดูกันครับ ข้อแรกเลยศีลหรือการทำความดีเนี่ยเป็นที่พึ่งที่แท้จริงและมีพลังที่สุดเลยครับ ข้อ 2 ศรัทธาที่มั่นคงในพระรัตนตรัยหรือในสิ่งดีงาม สามารถคุ้มครองเราได้จริงๆในยามที่ขับขัน แล้วก็คนที่มีศีลต่อให้ตกอยู่ในอันตรายแค่ไหน ก็มักจะมีทางรอดเสมอ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือการคบคนดีมีศีลธรรม มาสามารถนำพาความปลอดภัยมาให้เราได้ เหมือนที่ช่างตัดผมรอดมาได้ ก็เพราะอานิสงส์ผลบุญของเพื่อนที่เป็นคนดีนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดจากสีลานิสังสชาดกนะครับ เป็นเรื่องที่แสดงให้เราเห็นชัดเจนเลยว่า ศีลและความดีงามเป็นที่พึ่งอันประเสริฐอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งต่อไปครับ